สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ NJK Family วันนี้นะคะก็มาอัปเดตมาเมาส์มอยให้ฟังกันอีกค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นิดได้มาเล่าให้ฟังว่านิดกำลังจะกลับไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ เพราะว่าวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดมาตรการ Test and Go อีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องกักตัวในโรงแรมนะคะ นิดก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินทางไปที่ประเทศไทยค่ะ เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านมา 4 ปีแล้วเนาะแล้วก็นิดจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยนิดทำยังไงบ้างนะคะ นิดอาจจะไม่ได้มาแสดงวิธีทำให้ดูนะคะว่านิดลงทะเบียนยังไงนะคะ แต่นิดก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าที่นิดทำเนี่ยทำยังไงแล้วก็ลงทะเบียนยังไงให้ผ่านในรอบเดียวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จองตั๋วเครื่องบินก่อนเลย อันดับแรกก็คือจะติดต่อไปทางการบินไทยนะคะ เพราะว่านิดเนี่ยมี voucher ของเมื่อปี 2020 นะคะ นิดจองตั๋วเครื่องบินไว้ แต่ตอนนั้นมีสถานการณ์โควิด ตอนช่วงแรกๆอะค่ะเขาก็ปิดน่านฟ้านะคะ ก็คือบินไปประเทศไทยไม่ได้ เขาก็ยกเลิกเที่ยวบินหมดเลย สรุปเราก็ไม่ได้ไป แล้วทีนี้ค่าตั๋วเครื่องบินนี่เราก็ไม่ได้คือรับคืนเงินนะคะ ทีนี้เขาก็ให้เป็น voucher มา แล้วพอปีนี้นิดจะบินนิดก็คือติดต่อไปทางเซลล์ของการบินไทย แล้วเขาก็จะเป็นคนจัดการให้ค่ะ ก็บอกเขาไปว่าเราจะบินวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บินกันกี่คน เขาก็จะเสนอราคามา แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอามาบวกลบคูณหารกับตัว voucher เดิมของเรานะคะ แล้วเราก็จ่ายส่วนต่างไป นิดก็จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อย เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ นิดก็ทำการจองโรงแรมค่ะ เพราะว่าการจองโรงแรมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เราต้องหาโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการ Test and Go ซึ่งจะใช้ชื่อว่า SHA extra plus นั่นเองนะคะ ต้องมีสัญลักษณ์ SHA extra plus ถึงจะเข้าร่วมโครงการ Test and Go นั่นเองนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะว่านิดเนี่ยจะบินลงไปภูเก็ตนะคะ ในครั้งนี้ก็คือจะไม่ได้แวะกรุงเทพนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ได้จองโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะคะในภูเก็ต ซึ่งโครงการ Test and Go เนี่ยเราต้องจองโรงแรมทั้งหมด 2 คืนเป็นแบบบังคับนะคะ ก็คือคืนที่ 1 ตรวจโควิด แล้วก็คืนที่ 5 นะคะสำหรับการตรวจโควิดครั้งที่ 2 นั่นเอง แต่ในการที่นิดเลือกลงไปภูเก็ตเนี่ยนิดก็กะว่าจะเที่ยวที่ภูเก็ตด้วยนะคะ ก็เลยจองตั้งแต่คืนที่ 1 คืนที่ 5 ยาวเลยในโรงแรมเดียวเลยนะคะ แล้วทีนี้ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็ ส่ง ใบจองแล้วก็ใบที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ มาให้เราทางอีเมล ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีระบุรถรับส่งจากสนามบินด้วยนะคะ แล้วก็ระบุราคาด้วยว่าเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นข้อแตกต่างตรงนี้นะคะที่ว่าไม่เหมือนกับที่เวลาเราไปลงกรุงเทพนะคะ ที่ภูเก็ตเนี่ยคือเราต้องไปจอง RT-PCR test เองนะคะ เราต้องจองทางออนไลน์ แต่เท่าที่ได้ยินที่คนที่ไปลงกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่โรงแรมเขาจะมี แพ็กเกจรวมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือโรงแรมจะ ทำให้เราหมดทุกอย่างก็คือจ่ายเงินในโรงแรมที่โรงแรมเนี่ยรวดเดียว แต่ว่าของภูเก็ตเนี่ยคือเราจองโรงแรม จองรถรับส่งเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็คือ RT-PCR test 2 ครั้งเราต้องจองออนไลน์เอง ซึ่งทางโรงแรมเขาจะส่งลิงก์มาให้นะคะ แล้วเราก็จองออนไลน์นั่นเองนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว พอเราจ่ายเงินตัวการจอง RT-PCR test เสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาให้นะคะ เป็นเหมือนเป็นใบเสร็จ ที่เราจ่ายเรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับเป็นหลักฐานในการลง Thailand Pass นะคะ หลังจากนั้นนะคะเสร็จแล้ว ก็จะมาเตรียมเอกสารนั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยพ่อบ้านแล้วก็ลูกชายนะคะจะบินไปด้วย ซึ่งสองคนนี้นะคะเขาไม่ได้มีพาสปอร์ตไทย เขาเป็นชาวต่างชาตินั่นเอง ซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมีหลักฐานที่แตกต่างกับคนไทยนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเขาต้องมี ประกันสุขภาพนะคะที่ครอบคลุมเกี่ยวกับโควิดด้วย แล้ววงเงินประกันนะคะก็คือ อย่างน้อย 50,000 US ดอลลาร์นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญมากนะคะ ก็คือข้อมูลการฉีดวัคซีนนั่นเองสำหรับตัวเราแล้วก็ตัวพ่อบ้านนะคะ ส่วนคานิส่วนลูกชายเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขา ยังเล็กอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ข้อมูลการฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็คือ จะใช้เป็นสมุดเล่มเหลืองค่ะ ของเยอรมันจะเป็นสมุดเล่มเหลืองนะคะ เป็นสมุดฉีดวัคซีนถ่ายหน้าตรงที่เรา มีข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิด-19 อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ถ่าย แล้วก็ถ้าเกิดมี QR code ด้วยยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้การพิจารณาเนี่ยรวดเร็วมากขึ้น แล้วข้อมูลการฉีดวัคซีนนะคะ คือสำคัญมากๆ เราต้องลงให้ครบทุกเข็มนะคะ พอเรามีเอกสารครบทุกอย่างนะคะ นิดจะ แนะนำนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆอยากทำตามที่เพื่อนๆทำก็ได้ แต่อันนี้ ในตอนที่นิดทำนะคะ นิดรู้สึกว่ามัน ง่ายกว่าแล้วก็ไม่สับสนนะคะ ก็คือนิดเนี่ยจะลงทะเบียนทางคอมพิวเตอร์ คือพอได้ข้อมูลทุกอย่างมาแล้วนะคะ เราก็จะ เอามาแคปหน้าจอค่ะ เป็นข้อมูลแบบรูปถ่าย เพราะว่าเวลาลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ยเขาจะไม่รับเป็นไฟล์อื่นนะคะ เขาจะรับเป็นไฟล์รูปภาพเท่านั้นนะคะ เราก็เอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ ที่ได้มามันก็จะเป็นข้อมูลไฟล์ PDF อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราก็จะเอามาแคปหน้าจอเพื่อที่จะให้แปลงไฟล์เป็นไฟล์รูปถ่ายนั่นเอง ก็คือทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องซับซ้อน เพราะว่านิดนี่ไม่ได้เป็นคนที่เก่ง IT อะไรเลยนะคะ คือทำแบบบ้านๆเลย พอได้หลักฐานทุกอย่างแล้วนะคะอ้ออย่าลืมสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ หน้าพาสปอร์ตของเรานะคะ หน้าพาสปอร์ตของเราแล้วก็ของทุกคนเลยที่จะบินไป ก็คือถ่ายแค่หน้าเดียว หน้าที่มีข้อมูลของเราค่ะ ไม่ได้ถ่ายแบบเป็น2แผ่นอย่างนี้เนาะ ถ่ายแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็สำคัญมาก เสร็จแล้วก็พอได้ข้อมูลของทุกคนครบแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีของนิดคือนิดจะ สร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งมา เอาไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยนะคะ จะเขียนเลยว่าเป็นข้อมูล Thailand Pass แล้วทีนี้ก็จะใส่ ข้อมูลลงไป เช่น อันนี้เป็นพาสปอร์ตของตัวนิดเอง นิดจะเขียนเป็นชื่อว่าพาสปอร์ตนิด อันนี้พาสปอร์ตของ พ่อบ้านนิดก็จะเขียนพาสปอร์ตพ่อบ้าน อันนี้เป็นพาสปอร์ตคานิก็พาสปอร์ตคานิก็คือแยกเป็นแต่ละชื่อเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเลือกไฟล์เนี่ยเราจะได้ไม่สับสนเนาะ เวลาเราลงเนี่ยบางทีมันก็แบบงงๆเนาะ เราก็พยายาม เขียนชื่อกำกับไว้อะค่ะ QR code อันนี้เป็นของเรา QR code อันนี้เป็นของพ่อบ้านอย่างนี้ค่ะ ก็เขียนกำกับไว้เลย เสร็จ พอได้ข้อมูลทุกอย่างแล้วก็เอาไปไว้ในโฟลเดอร์นี้นะคะ ห้ามเอาอันอื่นมาเกี่ยวข้องเลย เสร็จแล้วก็เริ่มลงทะเบียนได้ พอลงทะเบียนไปเนี่ย เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าสิ่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยถูก ชื่อสกุลต้องถูกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดผิดเนี่ยมันจะมีปัญหาอาจจะโดนปฏิเสธได้นะคะ เสร็จเราก็กรอกข้อมูลตามที่เขาถามเลยค่ะ ใส่ไฟล์ลงไปตามที่เขาขอ สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว QR code เนี่ยเขาจะ ให้เราครอบเฉพาะตรง QR code จริงๆนะคะ คือไม่ใช่ว่าแคปเป็นหน้าใหญ่ๆ แล้วก็เอาไปลงเนี่ยเขาจะเหมือนกับไม่รับไฟล์ค่ะ ก็คือว่าต้องครอบเอาเฉพาะตรงที่เป็น QR code จริงๆ เขาถึงจะรับนะคะ เสร็จทีนี้พอเราลงครบหมดแล้วเนี่ย หน้าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมี ที่ให้เราใส่เอกสารเสริมไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะใส่ไปไม่หมดเนาะ เขาก็จะมีเหมือนหน้าให้เราใส่เอกสารเพิ่มเติมลงไป แต่ตรงหน้าสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เป็นพิเศษหน่อยนะคะ คือรับเป็น ไฟล์ PDF ด้วยแล้วก็ไฟล์รูปภาพด้วยนั่นเองค่ะ ก็อันไหนที่ยังขาดอยู่ก็ใส่ลงไปหน้าสุดท้ายนะคะเขาจะให้โควต้ามาแค่3แผ่นนะคะให้โควต้ามาแค่3ไฟล์ก็คือให้เลือกอันที่ว่าสำคัญนะคะที่จะใส่ลงไปเพื่อที่จะช่วยในการให้เขาพิจารณาเราเร็วขึ้นนั่นเอง สำหรับนิดนะคะก็คือ ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์ค่ะ รอบเดียวนะคะ รอประมาณ4วัน วันที่6ตอนเช้าตื่นขึ้นมาคือได้ QR code เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งของพ่อบ้านทั้งของคานิแล้วก็ของตัวนิดเองนะคะได้ QR code พร้อมกันเลยลืมบอกไปนะคะตอนที่นิดลงเนี่ย นิดจะลงแยกเนาะของนิดเนี่ยจะลงคนเดียวแต่ของคานิเนี่ยในความที่ว่าคานิเขามีพาสปอร์ตเยอรมันเหมือนกับพ่อเขาเนาะนิดก็เลยตัดสินใจว่าลงของพ่อบ้านแล้วก็พ่วงคานิไปด้วยนะคะเพราะว่าเด็กที่ว่าอายุ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยก็คือว่าเขาจะลงพร้อมกับพ่อแม่นะคะนิดก็เลยเลือกให้เขาลงพร้อมกับพ่อของเขาเพราะว่าเขาใช้พาสปอร์ตเยอรมันเหมือนกันเนาะ เนี่ยแหละค่ะอันนี้เป็น วิธีการที่นิดลง Thailand Pass นะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า บางครั้งนะคะเห็นเพื่อนๆบอกว่าลงไม่ได้ลงไป3รอบแล้วยังไม่ผ่าน มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะคะอาจจะมาฟังคลิปนี้อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะคะอาจจะไม่ได้ลงให้ ละเอียดว่า ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ เปิดหน้านี้แล้วต้องคลิกตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ามีคนทำคลิปแนวนี้เยอะแล้วนะคะอันนี้นิดก็แค่มาเล่าเป็นแนวทางให้ฟังว่า นิดลงแบบไหนทำไมลงรอบเดียวแล้วถึงผ่านนะคะวันนี้นะคะวันที่นิดอัดคลิปเนี่ยก็เป็นวัน เสาร์ที่ 12 แล้วนะคะซึ่งนิดเนี่ยมีกำหนดบินในวันที่ 19หลักฐานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการบินไปเมืองไทยช่วงนี้นะคะก็คือเราต้องมีผลตรวจ RT-PCR test ก่อนขึ้นเครื่องนะคะอายุ ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนั่นเองซึ่งกำหนดการบินของนิดเนี่ยจะเป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะแล้วนิดก็จะต้องไปตรวจ RT-PCR test ประมาณวันที่ 17 ซึ่งเป็นวันพฤหัสนั่นเองอันนี้สำคัญมากนะคะต้องนับเวลาให้ชัวร์นะคะเพราะว่าบางที ผลอาจจะออกช้าหรือว่า สายการบินอาจจะ เลทนั่นเองนะคะแล้วมันจะทำให้เกิน 72 ชั่วโมงอันนี้ต้องพยายามกะเวลาให้ดีๆนะคะอันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งนิดเนี่ยลุ้นมากๆเพราะว่า เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่า ผลตรวจนี่จะเป็นยังไง เพราะว่ามีหลายคนมากเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็คือเขาไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะ ปกติเลยแล้วก็ไปตรวจ RT-PCR test ก่อนบินเนี่ยแล้วก็ผลเป็นบวกนั่นเองคือ มันน่ากลัวตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราเตรียมตัวหมดแล้วเนาะจ่ายเงินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะเดินทางไปประเทศไทย ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆ ว่าครอบครัวของนิดเนี่ยทั้งพ่อบ้านคานิแล้วก็นิดเนี่ยจะ ตรวจโควิดผ่านในทุกๆด่านนะคะ ซึ่งถ้าเกิดผ่านเนี่ยเราก็จะได้ไปเจอกับครอบครัวสักทีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันมาถึง 4 ปีแล้วเนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเอาใจช่วยครอบครัวของเราด้วยนะคะว่า จะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่า เรา ค่อนข้างเตรียมตัวแล้วก็ ลงทุนลงแรงไปเยอะมากนะคะกับทริปนี้ก็หวังว่า เราจะได้ไปเจอครอบครัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะวันที่ไปถึงประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวนิดจะถ่ายคลิปมาฝากนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆลุ้นไปกับนิดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนิดขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ